ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยรวยเก่ง และมากความสามารถจริงๆ สำหรับเบสรักษ์วนีย์หรือเบสคำสิงห์ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอมีดราม่าถาโถมเข้ามามากมาย แต่เธอก็ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นมาได้ เพราะมีแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจเธอกันอย่างล้นหลาม และล่าสุดกับประเด็นที่ทำเอาหลายๆ คนใจหาย หลังเธอได้ยอมรับว่าไม่ได้คุยกับคู่จิ้นอย่างแพททริคปวริศแล้วโดยเบสก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉ ถึงสาเหตุไม่สานสัมพันธ์ต่อว่ามีเหตุผลบางอย่างที่เราไม่ไปต่อล่าสุดเบสก็ได้ออกมาแชร์สตอรี่ลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของศิลปิน ดาราเกาหลีชาอึนอูที่โด่งดังเป็นพลุแตก โดยภายในคลิป ชาอึนอูได้ร้องเพลงโชว์เสียงร้องให้แฟนๆ ได้ตกหลุมรักกันเป็นแถวๆ เลยก็ว่าได้ ซึ่งเบสก็คือหนึ่งในนั้น และเธอก็ได้ระบุอีโมจิเป็นหน้ารูปหัวใจเอาไว้อีกด้วย